หยิ่นหายปวดหัวยังคะ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ไม่ปวดครับแล้วหายปวดหัวหรือยัง
อ่าอืมงั้นถ้าเป็นพี่วอค่ะหยิ่นจะปวดหัวอยู่ไหมคะ嗯，没有声音。
เอ้ยพี่วออะไร อยู่ไหม
อ่า
พี่วอปวดหัวเหรอ
อ่า
ไม่ใช่อะไรนะถ้าได้พี่วออะไรนะครับ
อ่าถ้าเป็นพี่วอค่ะเอ่อหยิ่นจะปวดหัวยังไหมคะ
ให้พี่วอดูแล
พี่ โอ้ย
อ่า เอ้ยหายแล้ว
พี่ พี่วอมียาแก้ปวดอะเด็กนี่
นี่
จะอวยพรให้เป็น music
music มาเลย สู้สู้เป็นกำลังใจให้ อยากให้พ้นไป มีความสุข
เย่
ทุกอย่าง
เอ้ย
สุขี
เออ
สู้สู้ในการทำงาน
โอ้ เย่
ที่มาให้กำลังใจ
เฮ้ย
จะไปไหนก็ขอให้สนุก
เฮ้ย หนึ่งเดือนนี้ขอให้เรียนได้ดีครับผม
โอเค โอเคขอบคุณนะ
อ่าเปลี่ยนไป
โอ้พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วเจ็บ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 อีจี
准备好了。
อืม นี้
这样这样的。
อย่างนี้อย่างนี้
จบ
จบ
เริ่มละ
不行，先先。
I'm falling, I'm infinitely falling for you. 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 With all